คือมันมันจะมีอะไรนะ ป๊อกป๊อกคลืดปะไม่เคยเจอกับตัวแต่ว่าเป็นคนที่กลัว
มีเรื่องเล่าไหม
เป็นคนที่กลัวผีมากๆอยู่แล้วเรื่องเล่าสมัยเชียงใหม่อ่ะ จะเป็นในหอพักจำไม่ได้ว่าหออะไรแต่ว่าหอที่พี่ยังอยู่เป็นหอหอสามคือมันมันจะมีอะไรนะ ป๊อกป๊อกคลืดปะเรื่องเล่าที่มอเชียงใหม่อ่ะเยอะเยอะมากเป็นเกี่ยวกับหอพักนี่แหละจำ story ไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็มีความหลอนๆอยู่แล้วตอนนั้นน่ะด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ว่าเข้าใจว่าเขาบังคับอยู่หอ เออปีหนึ่งบังคับอยู่หอในแต่เข้าใจผิดแล้วพี่ยังก็อยู่หอใน
พี่อัง พี่อังลองเล่าเรื่องป๊อกป๊อกคลื่นที่พี่อังรู้
คือจำไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นแบบเรื่องที่เล่าเล่ากันมาด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีมากดังนั้นเรื่องอะไรที่เขาเล่าอ่ะเราจะพยายามไม่จำเพราะว่ากลัวกลัวมากสมัยก่อนพี่อังต้องนอนจับมือเพื่อนนะเพราะพี่อังอะนอนจับมือคุณแม่ตั้งแต่เด็กจนจนมหกอ่ะ
อืม
แล้วพอไปปีหนึ่งต้องอยู่หอในใช่ปะแบบเฮ้ยทำยังไงเรานอนไม่หลับเรากลัวเรากลัวว่าตื่นมาเราจะอยู่แบบโลกไหนก็ไม่รู้อะตอนนั้น roommate มีอยู่สามคนทั้งห้องมีอยู่สามคนก็มีเพื่อนคนนึงใจดีให้เราแบบ จับมือ
อืม
<laughs> สักพักเริ่มเกรงใจเริ่มเกรงใจแบบเออสงสารเพื่อนเนาะต้องแบบต้องอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่เตียงใหญ่มันเป็นแบบเตียงสองชั้นเตียงนึงแล้วก็เตียงเล็กเตียงนึงแล้วก็แบบต้องอย่างเงี้ย
ตะคริวกิน อืม
เราก็เลยแบบแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นก็เริ่มจับมือเพื่อนได้ ต้องลองให้เพื่อนๆคอมเมนต์ดูว่ามีใครเคยได้ยินเรื่องเล่าที่เชียงใหม่บ้าง